เมื่อพลังงานไพ่สามารถตอบสิ่งที่คุณอยากรู้ได้ เลือกกองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 และอ่านที่คอมเมนต์ค่ะ เมื่อพลังงานไพ่สามารถตอบสิ่งที่คุณอยากรู้ได้ เลือกกองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 และอ่านที่คอมเมนต์ค่ะ
เรามาฟังเฉลยกันค่ะ กองที่ 1 รักแท้ที่ยังคงอยู่ในใจ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 นี้ ไพ่เก้าคทา 3 ถ้วย และ The Empress ได้เปิดเผยความจริงอันลึกซึ้งว่า คุณและเขาคือรักครั้งเก่าที่ดีที่สุดของกันและกัน ความรู้สึกคิดถึงระหว่างคุณสองคนยังคงเชื่อมโยงกันอย่างน่าอัศจรรย์ ราวกับว่าสัมผัสได้ถึงกันและกันอยู่เสมอ และความผูกพันนี้ยังคงหยั่งรากลึกอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของหัวใจทั้งสองฝ่าย เขายังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอ คุณยังคงเป็นคนรักที่ดีที่สุดในความทรงจำของเขา เป็นคนที่เขาเคยมองเห็นอนาคตร่วมกันถึงขั้นอยากจะสร้างครอบครัวด้วยกัน คุณและเขาเข้ากันได้ดีราวกับถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน แม้จะมีอุปสรรคบางอย่างเข้ามากีดขวางความสัมพันธ์ของคุณในวันวาน แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำให้ทั้งคุณและเขาลืมความรักที่มีให้กัน ลืมเรื่องราวดีๆ ที่เคยร่วมสร้างกันมาได้เลย ขอให้ความรักครั้งนี้ของคุณสมหวังดังปรารถนานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้สมหวังในความรักนะคะ มาต่อกันที่ กองที่ 2 สายใยที่ยังคงผูกพัน แม้โชคชะตาได้พัดพาให้เราต้องแยกจากกัน หรือบางทีอาจเป็นเพราะความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ทำให้ความรักของเราต้องยุติลงไพ่ Wheel of Fortune 8 ถ้วย และ 7 ดาบ ได้เผยว่าลึกๆแล้ว เขายังคงคิดถึงคุณ ยังมีความรักและความห่วงใยที่ไม่เคยจางหายไปจากใจเลย มันคือความรู้สึกผิดที่ยังคงติดค้างอยู่ในใจเขา เขายังคงวนเวียนอยู่กับความคิดถึงคุณ และปรารถนาอย่างสุดหัวใจว่า ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางใด ทั้งคุณและเขาก็ต่างจะไปได้ดีในหนทางที่ต่างเลือกเดิน ความรักและความห่วงใยนี้ยังคงมีให้กัน เป็นความคิดถึงที่ยังคงเชื่อมโยงเราไว้ แม้ว่าเราจะต้องยอมรับในชะตาชีวิตที่ได้กำหนดไว้เช่นกันค่ะ และมาต่อกันที่กองที่ 3 เส้นทางสู่การกลับมาสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 นี้ ไพ่สามคทา อัศวินถือดาบ และอัศวินถือเหรียญ ได้เผยให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่า เขากำลังคิดถึงคุณอย่างสุดหัวใจ และปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะกลับมาติดต่อคุณ แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งกำลังขัดขวางเขาไว้ ความนิ่งเงียบ การปิดกั้น หรือกำแพงที่คุณอาจสร้างขึ้นมาทำให้การสื่อสารระหว่างคุณทั้งสองเป็นไปได้ยาก เขาตระหนักดีว่าสถานการณ์ในตอนนี้ทำให้เขายังไม่สามารถเข้าถึงคุณได้ แต่กระนั้นความคิดถึงคุณยังคงผลักดันให้เขากำลังพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เขากำลังพยายามชักเขย่อความสัมพันธ์นี้ให้กลับมาใกล้กัน และลึกๆแล้ว เขาก็รับรู้ได้ว่า คุณเองก็ยังคงมีความรักและคิดถึงเขาไม่ต่างกัน ด้วยความคิดถึงที่เอ่อล้นจนอาจไม่ทนอยู่เฉยได้อีกต่อไป เขากำลังตัดสินใจ และเตรียมพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อติดต่อกลับมาหาคุณ หรือแม้กระทั่งเดินทางมาหาคุณได้ตัวเอง เพราะหัวใจของเขาไม่อาจหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้สมหวังในความรักนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว ทักได้ที่บ้านเขียว อ.ปัช ดูดวงไพ่ทาโร่